นี่หลอกเหรอ
อ่าสวัสดีครับ วันนี้เรามา test ตัว B หมื่นนะครับ RGB โอเค อันนี้เรานี่บ้าง อ่าในถุงนะครับ กล่องในกล่องไปจะมีตัวนี้ อ่า ไว้เสียบหลอกเครื่องมันนะครับ เสียบข้างหลังนะฮะ นี่ครับ อ่า เสียบเข้าไปเลยนะครับผม โอเค แค่นี้แล้ว อันนี้น็อตที่อ่าที่ไขน็อตให้ไปให้แน่นนะครับ โอเค อันนี้เอาแล้วก็เสียบปลั๊ก เข้าไปนะอ่าไม่มีอะไรมากอ่าโอเคนั้นผมเปิดแล้วครับ โอเค รอแป๊บหนึ่งนะ พอเราเปิดเครื่องปุ๊บอ่ารอให้มันทำงานนะฮะ โอเคนะครับ รอให้มันทำงาน โอเค นะครับ มันก็จะเล่นออโต้ไปเรื่อยๆนะครับผม มีลูกเล่นเยอะเลยเป็นมือหมื่น โอเค นี่นะครับผม B หมื่น โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม